<gasps> ตกใจ โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับอยู่กับผม Swansen เกมเมอร์ <laughs> คนเดิมวันนี้เช่นเคยเรียกได้ว่าไม่ใช่ Swansen เกมเมอร์แต่เป็น Swansen Swensen ไปแล้วนะเออช่างมันเลยครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ อืมจะมาทำอะไรดี <laughs> จะมาทำอะไรดี นั่นน่ะสิจะมาทำอะไร โอเคเนื่องในวันนี้เป็นวันอ่าสงกรานต์ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คือมันเป็นวันปีใหม่ไทยด้วยใช่ไหมเออนะถ้านับแบบถ้านับแบบตามตามไทยอ่ะก็น่าจะเป็นวันปีใหม่ไทยด้วยไม่รู้ใช่หรือเปล่าถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ไม่รู้หาอะไรเลยอยู่บ้านโง่ๆนะครับขอบคุณ อ่าขอบคุณทำไมวะ <laughs> ก็ให้คนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับจะบ้าหรือเปล่าอยู่ดีขอบคุณเฉยเลย เออขอบคุณอะไรวะน่าจะแบบว่าขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ปิดคลิปไปไหน ก็คลิปนี้เราจะไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรเอาเป็นว่าผมจะกดเพย์กดไปกดมาทำไมวะ เอาเป็นว่าเล่นเล่นเล่นไปเล่นมินิเกมดีกว่านะไปอืม เออ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเราไปเล่นมินิเกมกันดีกว่านะครับวันสงกรานต์ Robot วิ่งไปแล้ว <laughs> Robot เออเอาหายไปแล้ว Robot pro บอกว่า pro player ไงไปเล่นอะไรที่แบบว่า อันนี้ไงเออ ไหนต้องแบบ ฝึก skill การวิ่งหนีน้ำหรือขับรถใครขับรถที่หนีน้ำเนี่ยแบบว่าพูดผมจะพูดยังไงดีวะ คือเวลาเราขับรถเนี่ยในวันสงกรานต์เนี่ยมันจะมีคนสาดน้ำใช่ไหมเออเราต้องฝึกวิธีการหลบหลีก อ่า map นี้ก็น่าจะเป็น map ที่ตอบโจทย์นะครับ ในนี้คืออะไรอะไม่เคยไปดูสักที อ๋อ นี่ดู skill ดู skill ดู skill เฮ้ยชืบเอา มาโถเอ้ยเอา โอ้โอ้โอ้ อย่างนี้เลยเหรอทางไหนคือทางทางไปวะ นี่เหรอ นี่เปล่าวะ ไปเลย ไป ทุกคนวิ่งกันไวมากครับโอ้โหนี่คือเราผู้รอดชีวิตจากการสาดน้ำนี่ไม่โดนน้ำกันเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ยอย่าบังได้ไหมอย่าบังได้ไหม เอ้าผมคิดว่ามันจะกระโดดถึง ให้ตายเหอะ โอ้โอ้โอ้ผมว่าผมผมผมโดนน้ำอะไรผมโดนน้ำแบบรุนแรงมากเอ้านี่โดนน้ำจริงๆได้เชีย โคตรกากเลยก็โคตรกากเลย อืมแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีเสื้อกันฝน โอ้ยกันฝนพ่อมึงอะ เอ้า ไปไหนแล้วไม่ต้องไปไหนกันแล้วเชี่ยเอ้ย สามคนเราเออเพื่อนตายตลอดไป ขอไปก่อนนะขอไปก่อนนะเฮ้ย ไม่อยู่แล้วเว้ยไปแล้วโอ้เอ้า <laughs> เอ้า มาถึงก็ตายฮะเลย ผมว่าผมรอดผมรอดผมรอดเอ้า <laughs> เฮ้ยไปนั่นแหละ โอ้โหมีคนเข้าที่หนึ่งไปแล้วอ่ะผมยังอยู่ที่ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย เออ ไม่มีคนติดอยู่ตรงนี้อยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยประมาทประมาทเหรอประมาทเหรอฮะมายืนอะไรตรงนี้ครับ ฮึบ ทำไมครับเนี่ยเฮ้ยผมแซงผมแซงผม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 แซงแล้ว เหลือสามสิบกว่าวิทุกคน เอ้า แล้วมันโอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเออ สิบกว่าวิเองทำไมมันวิ่งช้าจังวิ่งช้าจัง ไปเลยเอ้ย เอ้า เชี่ย โอ้ย อืม อย่างน้อย โอ้โอ้ ไม่ทันไม่ทันใครสักคนเลยกระจอกชิบหายเลยผม มันเปลี่ยนใหม่อ่ะหรือว่าอะไรยังไงหรือมันด่านเดิมปะแค่นี้ รอกันเลยนะวัยรุ่น วิ่งดิโอ้โห เชี่ยมันไม่วิ่งอะทุกคนโอ้โอ้โอ้กระโดดตกอันนั้นกันหมดแล้วโอ้ยเชย แล้วมันจะดวงซวยขนาดนี้วะ ผมผมผมฝึกตรงนี้มาละ โอ้มันแหลกจังโทรศัพท์ผมไม่ไหวแล้วโทรศัพท์ผมมันจะไม่ไหวแล้วทุกคน ผมผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้ผมมาแล้วผมมาแล้วอ๋ออ๋อไม่มาแล้วไม่มาแล้วหรอครับไม่มาแล้วครับ เอ้าโอ้ตาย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  ไม่มาแล้วเหรอไม่มาแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันก็วิ่งแซงพี่แล้วน้อง โอ้โอ้แบบชิวๆชิวๆเลยเออคนไทยบอกว่าเนี่ยไอคนเนี้ย skin คุ้นๆนะครับเฮ้ยตอนนี้เรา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  top form เรา top form อ๋ออ๋อไอ้หนุ่มนั่นไปมันไปไหนแล้ว โอ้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 ทุกคนกำลังวิ่งสู้ฟัดหลบ หลบน้ำอยู่ อย่างรวดเร็ว เฮ้ยโอ้โหโคตรไกล <laughs> ไอ้คนนกนี่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เอ้าโอ้ no เอ้า เชย ต้องมาระแวงอะไรอย่างงี้ด้วยวะ ฮึไอ้ละ โอ้ตีโค้งตีโค้ง ตีโค้งร้ายแรงอือ ไปแล้ว โอ้เชย หัวเราะดี ฮึบ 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 อย่างน้อยก็อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย โอ้ ไม่ยังเหลืออีกอะทุกคน โอ้ยนิดเดียว เฮ้ย <laughs> ก็คือมาอวยพรวันสงกรานต์นะก็ขอให้ทุกคน เอ่อแนะนำก็ให้อยู่บ้านนะครับอย่าไปออกอย่าออกไปไหนเลยเออนะอย่าไปออกคืออะไรวะอย่าออกไปไหนเลยนะเพราะว่าเนื่องด้วยมันก็ยังมีโควิดอยู่เนาะถึง บางคนอาจจะคิดว่าให้มันเป็นแบบโรคประจำอะไรแบบนี้โรคประจำในประเทศอะไรเงี้ยเออ ก็แต่ไงก็ต้องควรระวังนะถ้าเกิดมันติดขึ้นมาล่ะ เออถ้าเกิดมันติดขึ้นมาจะทำยังไงเออนะฮะต้องคิดเผื่อไว้นะถ้าเกิดเราติดแล้วเรารักษาไม่หายเนี่ยครับนี่เป็นไงโคตรมีสาระนะครับแล้วโทรศัพท์แม่งก็แหลกจังเลยโอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนะผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะซึ่งผมก็ อ่านทุกคอมเมนต์แต่ก็ไม่มีคอมเมนต์ไหนคอมเมนต์มาเลยเพราะไม่มีคนดูนะครับขอบคุณครับไปละบ๊ายบาย
พี่ครับพี่ครับอันนี้ฟังเพลงอะไรอยู่อะครับ
ครับ เอ่อฟัง Four People ครับผม
อ๋อฟังครับ
สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน